ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารกลางวันแล้วนะคะ อืม รายการป้าตาพากินก็จะพาเพื่อนๆไปรับประทานอาหาร ไปแนะนำร้านอาหารค่ะ ไม่ได้พาเพื่อนๆไปรับประทานด้วยนะคะ <laughs> เออวันนี้ป้าตาก็คิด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 เยอะมากเลยค่ะ เรื่องเรื่องเนี้ยคิดเยอะมาก ว่าจะไปพาเพื่อนๆไปแนะนำร้านอาหารที่ไหนดี วันนี้ป้าตาก็เลือกอืม ยูดี <laughs> ยูดีนั่นเอง ที่ยูดีนะคะก็มีอาหารที่หลากหลายมาก แบ่งที่ยูดีแบ่งออกเป็นสองโซนค่ะ โซนหนึ่งก็จะเป็นร้านอาหารที่แบบแพงมาก และอีกโซนหนึ่งก็เป็นร้านอาหารที่แพงแบบแพงน้อยลง เดี๋ยวป้าตาจะพาไปรับประทานที่ตรงที่แพงน้อยลงนะคะ วันนี้ประหยัด ไอ้คิมจูบัก ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วค่ะ คราวก่อนป้าตามากินมันมันเลิกลดค่ะ ทีนี้เขามาลดอีก วันนี้กินร้านนี้ดีกว่าเนาะไม่ไปแล้วโซนอาหารตรงนู้นน่ะ อ่า ตอนนี้พี่ตาก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ พี่ตาก็จะพามาดูตรงนี้ ตรงนี้ที่พี่ตาชอบตักบ่อยๆก็คือเป็นเนื้อหมักเป็นหมูนุ่ม เป็นปลา เดี๋ยววันนี้จะกินปลามั่งนะคะ มาทุกทีไม่เคยกิน ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำซุป ซุปไข่ค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นของหวานซึ่งชอบมาก อร่อยมากค่ะ ตัวนี้ที่พี่ตาชอบเนี่ยนี่นี่อันนี้ น่าจะเป็นเผือกอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ เผือกใช่ไหมคะ อันนี้ อร่อย อ๋ออ๋ออ๋อตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ฉันเฉยเฉย อ่า ถั่วแดงค่ะ เขามีชื่อนะคะ นี่ค่ะ ชื่อเขาค่ะ ชื่อเขาค่ะ เห็นไหมคะ พัดบินชู อืม อันนี้ที่พี่ตาชอบมากก็คือถังน้ำแข็งนั่นเอง นี่เห็นไหมคะ โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำ อ้อ ขอบอกว่าใครจะมากินนะคะ น้ำไอ้นี่อร่อยสุดไหนล่ะ ชามะนาวค่ะ นี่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  อันนี้อร่อยสุดค่ะ แล้วก็ทีนี้ขยับมาโซนนี้ครับ โซนนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มต่างๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มต่างๆ อ่า ปกติพี่ตาก็จะกินไอ้พริกแดงนี่ค่ะ พริกแดงนี่จะออกหวาน แล้วก็จะกินกับเต้าเต้าเจี้ยว น้องเขาเคยบอกว่าเอาสองอย่างนี้รวมกันอร่อย แล้วพวกนี้ก็จะเป็นผักผักสดๆนะคะ แต่ดิฉันไม่ค่อยกินผัก แล้วก็มีไอ้นี่ เห็ด เห็ดเข็มทองกับเห็ดหอม แล้วก็มีกิมจิต่างๆ กิมจินี่มะละกอค่ะ อันนี้ อันนี้อร่อย แล้วก็แตงดองใครชอบ แต่พี่ตาไม่กินแตงดอง แล้วก็มีปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แม่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้พี่ตาไม่เคยตักเลย ไม่เคยตักเลย มาถึงมุมนี้พี่ตาก็จะตักแต่กุ้งว้ายตายแล้วผิดหวังมากวันนี้กุ้งตัวจิ๋ว วันนี้กุ้งตัวเล็กนิดเดียวว่าจะโมว่าร้านนี้กุ้งใหญ่ซะหน่อย วันนี้ไซส์เล็กมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ต้องตักเบคอนไปด้วยเพื่อให้กระทะมันมันมีน้ำมัน อ่า ตรงนี้ก็จะมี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 ไอศครีม ซึ่งพี่ตาก็ไม่เคยได้กินสักที เพราะว่าอิ่มก่อนทุกทีเลย ตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยตักนะคะ แล้วในตู้ก็จะมีแบบพวกขนมจีบ ซึ่งดิฉันก็ ไม่เคยได้รับประทานสักที เดี๋ยวพี่ตาไปตักอาหารก่อนนะคะ นี่ก็คืออาหารที่ที่ป้าตาเลือกมานะคะ เห็นไหมคะป้าตาทานนิดเดียว แล้วก็มีผัดผัก แต่ว่าแปลกจังเลยอะผัดผักหน้าตาแปลกแปลกตรงนี้ แล้วก็มีไก่ ไก่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกทีหลังนะคะ ไก่ตัวนี้ แล้วก็มีบรรดาน้ำจิ้มต่างๆ แต่ตอนนี้ป้าตาไม่มีสมาธิถ่ายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าช่างแอร์โทรมาตามเซ็งๆ เดี๋ยวรีบทานก่อนนะคะ ก็เอาปลาหมึกกับกุ้งลงลงก่อนนะคะ กระทะร้อนค่ะ กระทะร้อนมากๆ ป้าตาก็จะทำกุ้งให้สุกก่อน เพราะว่าป้าตาชอบทานกุ้งกับผัดผักค่ะ อือฮึ นะคะ ให้กุ้งสุกก่อนนะคะ อ๋อ แล้วก็ลืมต้องเอาอันนี้ลงด้วย นี่ อีกนานกว่าจะได้ทานหอมๆ
แล้ววันนี้ป้าตาก็จะไม่คอมเมนต์รสชาติของอาหารนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจกินเลยค่ะ รีบรีบกิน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  แล้วต้องกลับบ้านรีบไปหาช่างแอร์ค่ะ แล้วเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย